สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่งานเสน่ห์วันวานนะครับ อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เดี๋ยวซันจะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายสินค้าโอ้ยาวไปถึงนู้นเลย ขายแบบ ของใช้นะครับ ก็ ถุงเท้ารองเท้าเข็มขัดอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวลองเดินดู เพราะว่าอันนี้คือเป็นโซนแบบว่าของใช้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีโซนของกินด้วย อ๋อนี่เป็น เคสมือถือ โอ้ยาวมาก ร้าน เพชร อ๋อร้านแบบเครื่องเพชรร้านอันนี้ก็มี เนี่ยร้านเสื้อผ้า ยาว ไปเดี๋ยวลองเดิน เคสมือถือ โห งานเยอะเหมือนกันนะเนี่ยงานแบบ กว้างขวาง เดี๋ยวเข้าแบบว่าตรงกลางไปเลยแล้วกันเนาะ เสน่ห์วันวานนะครับ โอ้นู่นโซนของกินอยู่ตรงนู้น อ๋อ อุ้ย มีกล่อง มีกล่องจุ่มด้วยนั่น มีกล่องสุ่มได้ อะไร <laughs> นกกล่องสุ่มอยู่ตรงนั้นไปด้วย นะฮะไปดูกล่องสุ่มกัน โอ้ นี่คือฟิวเจอร์นะฮะฟิวเจอร์พาร์ค ไหนดูสิ นี่คือแบบว่าเดินเล่นที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ชั้นใต้ดินนะครับ ทุกคนก็จะมีของมาขายเยอะแยะมากมายเลย นี่มีเคสด้วย ฝั่งด้านนึงก็เป็นแบบพวก เครื่องประดับโอ้มีผ้าถุงด้วย โอ้ เขามาขายจากที่ไหนไม่รู้ นี่ มาทะลุมาถึงโซนของกินแล้วนะครับ งานวันวาน เดี๋ยวลองเดินดู คือเราต้องเดินด้านในด้านนอกนะ อ๋อมันเหมือนกัน วันนี้ขนมหวาน ขนมไทย ขนมฝรั่งแม่ไน โอ้ ของกินนี่ขนมไทยกระทงละ10 บาท ที่กล่องละ40ขนมหวานนะฮะ มีน้ำมีข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงก็กล่องละ60 บาท โอ้ อันนี้เป็น ลูกชิ้น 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 โอ้ น้ำจิ้ม ก็คือแบบว่า สั่งแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะทำให้ อันนี้ก็เป็นขนมไทยต่างๆนานา ข้าวแช่ก็มี ขนมจีน แกงคั่วไก่หน่อไม้ดอง อันนี้มะม่วงนะครับมะม่วง ร้านน้ำพริก มาดูน้ำพริก ดูแบบเยอะแยะเลยนะเห็นไหมน้ำพริก ทุกคนมีเค้กลอดช่องด้วย เค้กลอดช่อง50 บาทนะครับเอแคลร์ ขนมแบบเยอะแยะ ไปเดินดู สายไหม ขนมเยอะโอ้ข้าว หมูทอดหมูทอดกิโล60นะครับ แต่มีปลาด้วย เดินยาวๆไป โอ้ ไก่ย่างอุ้ยขนม ไทย ขนม โอ้ไส้ ไหน อ๋อใช่ใช่ไส้กรอกปันแมม ที่ไปซื้อที่นู่น หมดแล้ว เดี๋ยวขอดู นี่ อุ้ยนี่กินอันนี้กินขนมต้มขนมต้มเขาอร่อยมากเดี๋ยวซื้อขนมต้มก่อน วันนี้ขนมไทย รสครับเอาขนมต้มกล่องหนึ่งครับ น่ากิน ครับ นี่คือแบบว่าเราเดินมาแบบเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปดูบรรยากาศกันครับงานเสน่ห์วันวานนะครับทุกคนของกินเยอะมากตอนนี้คือเดี๋ยวรอขนมต้มตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าต้องรอแบบว่าเขาต้มก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นใต้ดินนะครับโซนอาหารนะร้านอาหารแบบเยอะแยะมากมายเลยแถวนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรเดี๋ยวต่างๆแบบเยอะแยะ แต่ว่าคนก็จะอยู่ที่โซน เสน่ห์วันวานนะเพราะว่าของกินเยอะนะฮะ ด้านข้างก็คือเป็นร้าน ลูกชิ้นนะโปโป้ไปกินลูกชิ้น โปโป้ไปซื้อลูกชิ้นกิน ก็คือสรุปแล้วก็คือไม่ต้องเข้าร้านอาหารหรอกทุกคนเพราะว่าเนี่ย <laughs> ซื้อของกินแบบว่าแถวๆนี้แหละแล้วก็ เดินเดินกินแถวนี้แหละ ชิล น่ากินมากเลย ตอนนี้ผมมาซื้อแล้วก็ได้ขนมมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือเวลาไปงานไหนก็จะตามไปกินของเขาทุกที่เลยนะขนมต้ม <laughs> แล้วเขาก็รีบปั้นรีบต้ม <laughs> แบบเร่งปึ๊บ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 ยืนรอเพราะว่าจะกิน ไปทางนี้ไปทางนี้ไปข้างในก่อน โอ้โห สงสารน้องอะน้องปั้นแบบว่ารีบปั้นรีบต้มรีบปั้นรีบต้ม ไป วันนี้มีแบบ ของกินเยอะแยะเลยอ่ะ อันนี้เป็นร้านหมู ร้านหมูนะครับ น้ำยาปูขนมจีนน้ำยาปู โอ้ อะโวคาโดน้ำปั่นนี่ขนมหวาน โอ้ไปสักถาดไหม มันมีขนมจากอาหารเหนือซื้ออาหารเหนือไปกินบ้านไหมนะ กิโล60อาหารเหนือ จริงๆราคาก็จะเท่าๆกันคล้ายๆกันทุกที่นะทุกคน ลงนึ่ง130 บาทนี่มีแบบว่าปลาทูนึ่งปลาอะไรเงี้ย กินดีไหม ไส้กรอก ไส้กรอก เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
3 ไม้ 100เลย มีเปรี้ยวไม่เปรี้ยวพี่ร้อนๆเลยจ้ะ
อ้าว ไม่กินเหรอ จะซื้อไหมเนี่ย เอาเราจะไปออกไปทางนั้น เดี๋ยวเราไปทางนี้โอ้นี่มีแบบว่า น้ำพริกปู มันกุ้ง ขนม กล้วยนะฮะนี่เลยกุ้ยช่ายมหานครนะครับ กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า กะละแมกล้วยอะไรเงี้ยนะครับ100 150 280แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ปลาหมึก เดี๋ยวเราดูนะฝั่งทางด้านนี้อีกนิดนึงนะ ก่อนที่เราจะไปหาอะไรกิน น้ำตาล อู้น้ำตาลนะฮะอุ้ยมะพร้าวแก้ว มะพร้าวแก้ว อร่อยนะมะพร้าวแก้วอ่ะ กับข้าว ของกินเยอะอยู่นะ อยู่ที่งานเสน่ห์วันวานนะครับ ของกินยำหนงยำแหนม70 บาท อุ้ยนี่เป็นแบบเป็นชุดอย่างนี้ด้วย น้ำลง นี่ซื้อเป็นชุดอย่างนี้เอาไปแบบเอาไปไว้ อบลมร้อนกิน แหนม อุ้ยมีแหนมเป็นแบบเป็นกล่องละ180นะครับนี่แหนมเนืองหนองคายชุดละ180ไป โอ้ นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็จะมีเหมือนกัน น้ำพริกมันปูโอ้ยมีแบบว่าปูม้า นี่ก็คือบรรยากาศนะของเสน่ห์วันวานนะครับก็ มีของขายของกินเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าใครอยากจะช้อปปิ้งอะไรก็มาที่งานนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้มีของกินอีกนิดหน่อยนะ โอ้มี อินทผลัมด้วย100 บาทมีกล่องละ100อินทผลัม อันนี้เป็นขนมปัง อ๋อร้านนี้ร้านน้ำ ไปดูร้านน้ำนี่อินทผลัมโอ้กล่องละ250 อ๋อ เนี่ย ร้านน้ำ ผมงอก <laughs> นี่ผมงอกร้านน้ำร้านอะไรเงี้ยนะ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน ไป นี่เป็นมุมของชัยละ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมานะครับที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ประมาณแบบ 5 โมงเย็นละ เนี่ย ของขายอะไรแบบเยอะแยะเลย อยู่ชั้นใต้ดินนะครับ บ๊ายบาย